ครับตอนนี้เอาลูกชาย เอาลูกชายมาเปลี่ยนรองเท้าใหม่กันนะครับ ลูกชายมาเปลี่ยนรองเท้าใหม่ครับ รองเท้าเก่าไม่ดีแล้วนะก็เลยมาเปลี่ยนรองเท้าใหม่กันนะโอ้โหดู เปลี่ยนล้อใหม่ครับ ล้อเดิมเป็นยางอ่า เอช ที นะครับนะยาง high terrain ตอนนี้จะมาเปลี่ยนเป็นยาง AT นะครับ เปลี่ยนยางใหม่เป็นยาง AT Maxxis นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะว่าจะเป็นยังไงนะหน้าตาเป็นยังไงครับยางยางใหม่นะครับ เปลี่ยนรองเท้าใหม่ให้ลูกชาย นี่ครับเปลี่ยนเป็นยางตัวนี้ครับเนี่ย ยาง ตอนนี้ใส่ลมเข้าไปแล้วครับ